นั่งดีๆ อาเตรียมตัวไหว้พระพร้อมกัน พร้อมแล้วกราบ อิมินาสกาเลนะ
เอายูโรไหว้พระยูโร ยูโรไหว้พระแล้ว
พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ แขนครั้ง สวยๆงาม อืมสวยกับข้าวนี่
มีป่ามาเปิดฝา
เปิดฝา
เปิดฝาหม้อแล้ว
ฝาหม้อเลยนั่งลงนั่งลงตัวเล็กนั่งลง
นั่งสมาธิไอยูโร
ปฏิบัติ
นั่งสมาธิให้หลวงตาดูหน่อย
หลวงตาบอกให้นั่งสมาธิ
นี่มา
มือขวาทับมือซ้ายทำตัวตรงหลับตา ไม่ต้องพูด นิ่ง ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ทำสมาธิไม่ต้องพูด เงียบ